ทักทายสบายดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนค่ะ ค่ะมื้อนี้บ่มีหยังหลายค่ะ แม่มาล่อนมา บอก มาบอกมากล่าวพี่น้องเนาะว่าตอนนี้แม่มาล่อนได้เดินทางกลับมาฮอดเยอรมันอย่างปลอดภัยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ได้เริ่มเฮ็ดงานละมื้อสองมื้อแล้วค่ะพี่น้อง หลังจากที่ไปเที่ยวเมืองไทยประมาณสามอาทิตย์ค่ะ แม่มาล่อนไปเฮ็ดอีหยังแหน่เดี๋ยวก็สิคอยทยอยลงคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ แค่อยากจะมาเล่ามาบอกพี่ให้น้อง ว่าบ่ต้องเป็นห่วงตอนนี้แม่มาล่อนก็มาฮอดแล้วเป็นหยังคือบ่ลงคลิปแต่จั่งซี้นะค่ะพี่น้องก็บ่ได้มาแก้โตค่ะ แต่ว่าอยากมาบอกให้พี่ให้น้องว่า การไปเที่ยวมันบ่มีเวลามาเฮ็ดคลิปค่ะพี่น้อง อยากเฮ็ดอยากลงให้พี่ให้น้องติดตามบ่ขาดช่วงขาดตอน แต่บางเทื่อบางที่เฮาก็เมื่อยล้าจั่งซี้นะค่ะ ก็เลยบ่ได้ลงคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งแต่ว่าหลังจากนี้ไปก็สิพยายามลงคลิปค่ะพี่น้อง ตัดคลิปอ่าที่ไปเที่ยวเมืองไทยลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันว่าแม่มาล่อนได้ไปเฮ็ดอีหยังแหน่เนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับการไปเมืองไทยเที่ยวนี้ตัวแม่มาล่อนเองก็อยากจะมาบอกพี่บอกน้อง อ่าให้ มาเว้าให้พี่ให้น้องได้ฟังนำกันเนาะค่ะเนาะไปเที่ยวนี้แม่มาล่อนไปเฮ็ดอีหยัง อ่าบางคนบาง เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็สิพอรู้อยู่ค่ะว่าแม่มาล่อนไปเฮ็ดอีหยังเนาะค่ะเนาะ โอ้ โทษค่ะพี่น้อง อัน หลังจากถามาหลายฟ้าหลายปีค่ะ ติดโควิดนู่นนี่นั่นก็เลื่อนเนาะ แม่มาล่อนไปเมืองไทยเที่ยวนี้ได้ไป จัดงานแต่งงานค่ะพี่น้อง ไปจัดงานแต่งงานกับพ่อใหญ่เออ อ่าเป็นงานผูกคอต่อแขนตามประเพณีอีสานบ้านเฮาค่ะ ก็เป็น งานก็ดำเนินการราบรื่นไปด้วยดี มีแต่ความม่วนความซื่น มีแต่ความสนุกสนาน พี่น้องมาตุ้มมาโฮมกันค่ะพี่น้อง แล้วก็เป็นภาพบรรยากาศที่ อบอุ่นค่ะก็สิอนอัวแหน่จักหน่อยค่ะอนอัวในที่นี้หมายถึงว่าอนระเวงค่ะ ชุลมุนวุ่นวายไปจั่งซี้นะคะพี่น้อง <laughs> แต่ว่า ก็จบลงไปด้วยดีค่ะเทิงม่วนเทิงซื่นเทิงเมื่อยค่ะ มีทุกรูปแบบเนาะ ก็ถือว่า <coughs> เป็นงาน พิเศษในรอบหลายปีค่ะ แม่มาล่อนก็บ่ได้ว่าสิปิดบังอิหยังหรอกค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันยังบ่ถึงเวลาที่เหมาะสมที่จะมาเว้ามาจาเนาะ ตอนนี้แม่มาล่อนก็บ่ได้เป็นแม่ฮ้างแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็ขอใช้ชื่อ ช่องเฮาเป็นช่องแม่ฮ้างต่างแดนคือเก่า บางเที่ยอาจจะเปลี่ยนแต่ว่ายังบ่แม่นเวลานี่ค่ะ เพราะว่ามันเป็นการเริ่มต้นของเฮาเฮาก็อยากใช้อ่าถือว่าเป็น อ่า ไว้เป็นที่ระลึกไปจั่งซี้นะคะพี่น้องก็ให้ เฮาเกิดมาก็จากช่องนี้แล้วก็จะเติบโตต่อไปก็อยากให้ อยากใช้ชื่อนี้ล่ะค่ะ หรือว่าอาจจะเปลี่ยนก็ได้ค่ะพี่น้อง แต่ว่าในช่วงเวลาที่มันเหมาะสมแล้วเฮาก็จั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ค่ะ อย่างที่แม่มาลอนได้บอกพี่บอกน้องไปว่าหั้นเนาะค่ะว่าแม่มาลอนกลับไปเที่ยวนี้ ได้ส่วนหลายก็สิไปอยู่กับพี่กับน้องค่ะ เพราะว่าพี่น้องได้ฮักกันตุ้มโฮมกัน ม่วนซื่นเสียงดังฮู้แซวกินอย่างเดียวค่ะพี่น้อง กินจนว่าหน้าเป็นซาลาเปาแล้วค่ะ กินค่ะ แล้วก็ อ่า พี่น้องหลายค่ะ พี่น้องอ่า ตระกูลแม่มาลอนค่อนข้างที่จะหลายค่ะ แม่ของแม่มาลอนเอง เพิ่นก็มีอ้ายมีน้องตั้งสิบคนค่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วก็คิดสภาพเบิ่งว่า อ่าลูกหลานสิหลายปานใดมาตุ้มมาโฮมกันแล้วจักแม่นไผเป็นไผค่ะ แล้วก็ ในการจัดงานแต่งงานครั้งนี้ก็เฮ็ดขึ้นเพื่อว่าหนึ่งล่ะ ตอบสนองความต้องการของเจ้าของ มันเป็นความใฝ่ฝัน มันเป็นโมเมนต์ดีๆที่ อ่าคนสองคนอยากมีร่วมกันค่ะพี่น้อง เออแม่มาลอนเองก็รู้จักกับพ่อใหญ่มาหลายฟ้าหลายปีแล้วก็จึงได้ตกลงปลงใจเนาะค่ะเนาะแล้วก็อยากให้เฮ็ดให้พ่อให้แม่ ให้เพิ่นสุขใจสบายใจไปจั่งซี้นะคะ อ่าเฒ่าแล้วสิมาแต่งเฮ็ดหยังพาลางคนว่าบ่แม่นแนวนั้นค่ะ มันก็เฮ็ดไปตามประเพณีบ้านเฮาเนาะให้พ่อให้แม่เฮาเพิ่นสำบายใจ อีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็เฒ่าก็แก่แล้วแล้วก็พ่อก็ป่วยนำเฮาก็เลยว่า เออเฮ็ดให้เพิ่นสำบายใจซะ แล้วก็เลยมีแต่เป็นประเพณีผูกคอต่อแขนตามประเพณีอีสาน แต่ว่าในใบทะบอกทะเบียนอิหยังจั่งซี้แม่มาลอนยังบ่ทันได้เคลียร์ค่ะ ยังบ่ทันได้เรียบร้อย เนาะตอนนั้นก็สิเป็น step ต่อไป แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือ ความเป็นประเพณีความเป็นวัฒนธรรมของอีสานบ้านเฮาที่แม่มาลอนน่ะอยากเฮ็ดให้ ตูเจ้าของเองนำแล้วก็โตแฟน ของแม่มาลอนนำเพราะว่าเพิ่นก็อายุหลายแล้วค่ะ อ่าอยากให้เพิ่นได้มีโมเมนต์นี้กับเฮาแล้วก็ได้เก็บเป็นภาพความทรงจำของคนสองคนแล้วก็ กับพี่กับน้องเบิดสุผู้สุคนที่ได้มาร่วมแสดงความยินดีกับความยินดีกับแม่มาลอนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แต่ว่าภาพบรรยากาศในการแต่งงานแม่บ่มาลอนยังบ่สามารถที่จะ อ่า บอกพี่บอกน้องได้ว่าแม่มาลอนสิเอาลง YouTube ให้พี่ให้น้องเบิ่งบ่เพราะว่าก็ต้องคุยกันถามพ่อใหญ่ซะก่อนค่ะ ว่าเพิ่นอนุญาตบ่คันเพิ่นบ่อนุญาตแม่มาลอนก็สิบ่ได้ลงค่ะ พี่น้องก็อาจสิเป็นบรรยากาศเพลินๆเนาะให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นแม่มาลอนก็ต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนที่ให้การสนับสนุน เขามาเบิงวิดีโอแม่มาลอนเขามาให้กำลังใจต่างๆนานาเนาะค่ะเนาะมาเป็นหมู่เป็นพวกเป็นอ่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันค่ะ มีหยังกะเว้าสู่กันฟัง มีหยังก็อยากให้พี่ให้น้องได้เห็นได้เบิ่งนำกันค่ะ แม่มาลอนบ่ได้อวดได้อ้างเด้อค่ะพี่น้องเด้อถือว่าค่ะผู้ใดมักก็เบิ่งค่ะ ผู้ใดบ่มักก็ปล่อยผ่านค่ะ มีหยังก็สอบถามพูดคุยกันเข้ามาได้บ่มีปัญหาค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ แม่มาลอนก็สิบ่เว้าหลายใหญ่ห่างค่ะ หลังจากนี้ไปแม่มาลอนก็สิคอยทยอยลงคลิปที่ไปเที่ยวเมืองไทยให้พี่ให้น้องได้เบิ่งไปพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แม่มาลอนก็ขออำลาพาจากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้องเอาไว้พบพ้อกันคลิปหน้าค่ะ สุขสำบายดีเบิดสุผู้สุคนค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ